เดี๋ยวก็ไปกับมันมาสตางค์ไอ้อามไปซื้อ
สะพานหนองหลวง
ปะวันแรกนั่นปลากระป๋องสองอันเนาะเตียนหนึ่งอันหนึ่งก็ไปหนึ่งอันหนึ่ง
ก็มีนกด้วย
ปลากระป๋องอันเช้าห้าบาทสามแม่ครัว
ต้องพักห่างกันแล้วนี่นะ
มันยืนต้มมาม่าเฮือไปได้กินในฮั่นเด้
ด้วยไหนเหี่ยวเนาะต้องว่านะ
กะ เจ้ามาปีก็เอาลงมาลูกมันเหียกะอัน
เอออยู่หันป้าอยู่แหละก็หันไหนก็ได้เออ
ต้มมาม่าต้ม
สะพานหนองหลวงเชียงราย
อันนี้ เนี่ยอัน
ตีกะติเข้าอันวางอยู่บนนั่นโต๊ะน่ะด้วยมันอันนี้มาก็วางบน
โอ้ โอ้มีลุงด้วยฮะ
เดี๋ยวพี่มาขาย
โต๊ะน่ะ
ฮะ
แมลงนั่นน่ะ
ไม่กินน้ำ
ลุงกินน้ำ
นะ
เอาถ้าเข้าไหลน้ำมันไม่ได้กินโลดนะซองแมลงนี่นะ
เชียงรายนี่มันเป็นเกาะกลางเลยเนี่ย
อืม
เนาะ
อืม
ตรงนี้จะเป็นเกาะกลางเลย เหมือนคำชะโนดเนี่ยที่หลวงตาว่าเนี่ย
นี่ก็ส่วนปฏิบัติธรรมนี่
ของตัวก็มีกันนะปากกระป๋องมาม่ามันมันมันอยู่พุ่นนี่แล้วแต่มันอยู่ขี้โป้นโลหะบอกบ้านน่ะเราเอาที่ซื้อไว้อยู่ในตู้ไอ้เนี่ยปากกระป๋องมาม่างุ่นอย่างเขาถึงซื้อไว้.